สมใจอยากแล้วครับเมนูวันนี้วันนั้นผมก็อยากไม่ไปรอบหนึ่งวันนี้มาแก้มือบอกเลยว่าอย่างเหมาะเมนูนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ผมจะพาพี่น้องมาจัดเมนูลำๆกันก่อนเลยนะครับเมนูวันนี้ผมจะจัดเป็นเมนูยำหนังนะครับนั่นผมอยากไปแล้วรอบหนึ่งพอดีว่าหม้อแกงผมมันไหม้ก็เลยไม่ได้ยะนะครับนอเสียลมไปหน่อยหนึ่งอันนี้ผมก็ได้หนังมาห้าสิบบาทแบบงามๆเลยนะครับจะมายำหนังใส่หัวดินใครเคยกินผองครับลองคอมเมนต์บอกผมเจมเด้อจากนั้นผมก็ได้หนังมาล้างทำความสะอาดกันก่อนเลยนะครับหนังที่ผมเอามายำวันนี้ก็เป็นหนังวัวนะครับใช่หนังวัวหนังควายก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่มักของแต่ละคนเลยหลังจากล้างหนังเสร็จเรียบร้อยผมจะเอาไปต้มแหมรอบนึงนะครับชลบุรีเนี่ยเขาจะต้มมาประมาณหนึ่งแล้วหนังแบบนี้สักน้ำหนึ่งแล้วมันกับเปื่อยเลยนะครับบางเจ้าด้วยนะครับน้องบางเจ้าก็เหนียวเลยเจ้าก็แทบจะเปื่อยเลยก็ได้นะครับจากนั้นผมจะใส่ใบมะกรูดและจะไคร้ดับคาวอย่างน้อยหนึ่งหลังจากนั้นผมจะเอาหนังวัวไปต้มสักบึ้ดสักเมียนะครับเพื่อมันไปเปื่อยนะครับเวลากินนี่มันจะเหมาะนะครับหลังจากเอาหนังวัวไปต้มเรียบร้อยมาล้างผักล้างไม้กันก่อนเลยนี่ผมจะใส่เป็นผักไผ่ด้วยนะครับยำสูตรนี่เป็นยำแห้งนะไม่ได้ยำเป็นน้ำเด้อมีโอกาสนี้ผมจะยำเป็นน้ำเหมือนกันนะครับวันนี้ผมอยากกินสูตรยำแบบแห้งนะครับเมนูนี้ผมก็ไม่ได้กินเมินแล้วเมนูที่ผมชอบขนาดเลยนะครับอยู่บ้านนี่นะแม่ผมอยากกินมันขนาดเลยยำหนังใส่หัวดินนี่นะบอกเลยว่าอย่างล้ำหลังจากนั้นจะเอาต้นหอมผักไผ่มาซอยมาหั่นไว้รอกันก่อนเลยนะครับทีนี้มาตำน้ำพริกยำหนังกันก่อนว่ามีอย่างมันใจข่าจะไข่หอมขาวหอมแดงขาดมาได้ก็คือมะแคนนะครับพริกแห้งนี่ก็เอาไปจีไปคั่วด้วยนะครับหลังจากนั้นจะเทเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างลงไปตำเลยนะครับก็คล้ายๆน้ำพริกลาบเหมือนกันนะครับแบบนี้หลังจากตำน้ำพริกแล้วเรียบร้อยจะใส่หัวดินลงไปเลยนะครับถั่วดินหรือถั่วลิสงนะครับเนาะจะใส่ถั่วดินลงไปเรียบร้อยก็ตำให้ประมาณนี้เลยจากนั้นหนังของเขาเริ่มสุกเริ่มเปื่อยหลังจากนั้นก็เอามาซอยมาหั่นสิ้นให้พอดีกำนะครับชอบตีนใหญ่ก็ซอยใหญ่ๆเลยใครเคี้ยวฟันบดีนี่นะก็ซอยตีนน้อยๆนะครับมันจะได้เคี้ยวเหมาะดีแต่สำหรับหนังวันนี้บอกเลยว่ายังเปื่อยเลยนะครับมีโอกาสพ่อแม่พี่น้องลองจัดเมนูนี้เด้อหนังใส่หัวดินนี่นะบอกเลยว่ายังล้ำหนังบ้านผมนี่นะจะมีสองสูตรนะครับสูตรแบบแห้งและสูตรแบบน้ำนะครับเนาะวันนี้เอาสูตรแบบแห้งไปก่อนนะครับวันหน้านี่ผมจะแยกสูตรแบบน้ำหลังจากซอยหนังเรียบร้อยจะตักน้ำพริกลงไปปรุงรสชาติตามใจชอบกันก่อนเลยนะครับใส่น้ำปลาและผงชูรสลงไปแค่นั้นนะครับเนาะหลังจากนั้นก็ก้นซ้ายก้นขวาขึ้นประมาณนี้เลยบอกเลยว่ายำหนังนี่นะจะขาดผักไผ่ไปบ่ได้เลยนะครับหลังจากนั้นจะใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะครับเนาะขาดไปได้ก็คือผักไผ่นะครับหอมโซขนาดเมนูนี้นะผมกินตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้วก็ติดใจมาเมินแล้วนะครับนานนะครับผมจะได้มาย้ำสูตรนี้ให้กินเนาะสมัยตอนเป็นอ่อนตอนอยู่บ้านนี่นะเขาจะขายยำหนังแบบนี้เขาจะห่อใส่ใบตองนะครับห่อใบตองนี่ยังงามเลยนะครับเนาะก่อนตอนอยู่วัดไปเป็นขยมวัดนี่นะครับเจอห่อใบตองแบบนี้ผมจะดีใจขนาดว่าเป็นข้าวมันนะครับแกะไปแกะมาเป็นอย่างยำหนังอีนะลองจิ้มดูมันก็ล้ำอยู่นะครับเนาะยำหนังแบบนี้เลยว่าสาวเมมติดใจขนาดเลยนะครับยำหนังวันนี้นะครับแม่บอกโอเคหอมเหมาะขนาดสุดคำบรรยายเลยเปยถูกใจเขาห้องวันนี้แล้วผมยำหนังแบบนี้ผมจะแยกรสชาติจัดจ้านอย่างน้อยนึงนะครับน้ำพริกที่ผมตำนี่นะผมใส่หมดเลยนะครับบอกเลยนะครับเผ็ดถึงใจเลยนะครับเมนูนี้มีผักไผ่ต้นหอมมากินกับแหมกันบอกเลยว่ายางล้ำนี่ผมย้ำแห้งให้ปีให้น้องไปดูกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสนี่นะผมจะย้ำแบบน้ำเลยนะครับนั่นผมก็ไปป้าช่องนึงนะครับเขาย้ำแบบน้ำบอกเลยว่าน่ากินเหมือนกันส่วนมากบ้านผมนี่นะจะย้ำแบบแห้งนี่ตลอดเลยมีโอกาสเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับยังบ่เคยกินยำแห้งสูตรนี่ลองไปยำไปแปลงฮอเดอร์หัวดินอย่างน้อยนึงบอกเลยว่ายังมันยังล้ำเลยนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับเวลาจะยำหนังนี่นะต้องต้มให้มันเปื่อยนะครับถ้าเปื่อยแบบนี้บอกเลยว่ามันล้ำดีขนาดแต่ว่าหนังเหนียวๆเราไม่ยำแบบนี้บอกเลยบ่ได้เรื่องนะครับเมนูวันนี้สาวแมมที่ใจแต้ๆเลยนะครับสาวแมมบอกว่าแซ่บอีหลีแต่เผ็ดไปหน่อยนึงอิโนสะใจ ดีโนเปิ้นว่านะแม่มเป็นคนที่ชอบรสจัดจ้านอยู่แล้วนะครับเวลาผมจะย่าลาบจีนนี่นะผมจะย่าบ่ค่อยเผ็ดเนาะสาวแมมก็ตามนี่ผมนะครับสาวแมมบอกว่าทิดเคนนี่ชอบย่ากับข้าวจืดเหมือนญาติเลยไม่ญาติผมนี่นะย่ากับข้าวจัดจ้านได้ยินกำนั่นแค่นั้นนะทุกวันนี้ผมย่ากับข้าวจัดจ้านขนาดเลยนะครับเผ็ดนี่บอกเลยว่ายืนหนึ่งกินที่ไรนี่นะน้ำหูน้ำตานี่นะแตกหมดเลยนะครับเนาะเผ็ดบ่เผ็ดก็ดูเอานะครับ